สวัสดีครับ ผมชื่อธีรวัฒน์กันเฟืองครับ ชื่อเล่นชื่อเอ็นครับ มาจากมศรีปทุมครับ คณะดิจิตอลมีเดียสาขาคอมพิวเตอร์แอนิเมชันครับ เริ่มแรกเลยครับ ผมเข้าไปหาข้อมูลเกี่ยวกับการทำแอนิเมชันอะไรพวกนี้พวกทำมายาครับ แล้วบังเอิญเข้าไปเจอ MESISE ตอนแรกผมเข้ามาผมผมส่งใบสมัครมาก่อน ผมไม่ได้ส่งทางไปรษณีย์ผมก็เดิน walk in เข้ามาเลย ผมเห็นหน้าพี่โจครั้งแรกนี่ เอ้ยนี่มันป้างนครินทร์เปล่าวะ เข้าเข้ามาแล้วรู้สึกกล้าๆกลัวๆนะ มีการผ่อนคลายหลังเลิกฝึกงาน ตลอดครับ จริงๆผมอยากศึกษาเรื่อง เอ อี ให้มากกว่านี้ครับ ที่นี่ดีนะครับ เป็นเป็นกันเองแล้วก็ มีความสนุกสนานตลอด ไม่ต้องกลัวที่จะอะไรนะ ที่ที่จะไม่ได้อะไรกลับไปนะครับ ได้ได้แน่นอนครับ แต่อยู่ที่จะเก็บเกี่ยวอะไรได้มากน้อยแค่นั้นแหละครับ
ฮ่าฮ่าเมืองนี้เป็นของข้าแล้ว ไม่มีวันสลอกเจ้าโจรกระจอก ตายซะ แป้งแป้ง ฮ่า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 เจ้าโจรกระจอก เล่นหุ่นคาวบอยอยู่เหรอ มานี่ปู่จะเล่าเรื่องเกี่ยวกับคาวบอยให้ฟังเอาไหม เอาครับ เอาครับ มา ปู่จะเล่าให้ฟัง เมื่อนานมาแล้ว มีเมืองเล็กๆเมืองหนึ่งตั้งอยู่ทางทิศตะวันออก เมืองนี้ชื่อว่าแมรี่ทาวน์ วันหนึ่งมีคาวบอยปริศนาพร้อมม้าคู่ใจเดินทางเข้ามายังเมืองเมืองนี้ แต่แล้วในคืนนั้นเอง ก็มีกลุ่มโจรทั้งหกคนบุกเข้ามาปล้นสะดมเงินทองและเสบียงของชาวบ้านจนหมดสิ้น และบุกยึดเมืองเมืองนี้เป็นของตัวเอง ทุกคนสูญสิ้นทุกอย่าง แต่แล้วก็มีสิ่งที่ทำให้ชาวบ้านเกิดความหวัง เมื่อคาวบอยหนุ่มปริศนาได้ลุกขึ้นต่อกรกับโจรทั้งหกอย่างไม่เกรงกลัว ถ้าอย่างนั้นคาวบอยก็กลายเป็นฮีโร่เลยใช่ไหมฮะ ฮ่าฮ่าฮ่าไม่ใช่หรอก แต่เขาเป็นจอมโจรผู้ยิ่งใหญ่ต่างหากล่ะ ฮ่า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 
ผมอยากให้พวก พวก นักศึกษาฝึกงานมาเยอะกว่านี้ <laughs> น้อยน้อยน้อยไปแล้วก็อยากให้มีพื้นที่ มากกว่านี้ครับ